สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน โอ้ยมาพบเจอกันอีกแล้ว ว่าจะให้แฟนคลับได้ ว่าจะถ่ายรูป ว่าจะถ่ายคลิปลงคลิปให้ท่านแฟนคลับได้เห็นหน้าเห็นตาทุกวัน ก็ มีภาระไอ้นู่นนี่นั่นโอ้ยไม่มีเวลาที่จะนั่งอยู่บ้านในแต่งตัวทาแป้งให้ท่านได้ชมได้เห็นกันเนาะเหมือนแต่ก่อนเนาะแฟนคลับก็คอมเมนต์มาว่า คุณอยากเห็นคุณแม่ แต่งตัวสวยๆถ่ายคลิปลงเหมือนสมัยก่อนคือเห็นหน้าเห็นตาทุกคลิป นะลูก ก็เคยรับปากกับทุกท่านไว้เหมือนกัน ค่ะ พักนี้คุณแม่ก็ไม่สบายบ่อยมากๆเลยนะปีตกมาปีนี้ เนาะ ไม่สบายบ่อยมากค่ะ แต่ก็ยังมีกำลังใจกับ FC ของสาวดำ ทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจแม่สาวดำเนาะ ค่ะ ก็ขอพรใดที่ท่าน ให้กับพี่สาวดำมา กับแม่สาวดำมานะคะส่วนผู้ที่สูงอายุกว่าก็ที่ให้กำลังใจลูกสาวดำมาก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะคุณ พ่อคุณแม่คุณป้า คุณลุงทุกคนค่ะแล้วก็พี่ป้าน้าอานะคะที่ให้กำลังใจสาวดำ ซึ่งเป็นลูกผู้หญิงตัวคนเดียว ฟันฝ่าอุปสรรคมาอย่างโชคโชน ค่ะในชีวิตที่เกิดมา เรียกว่าทำหนังนี่จบเป็นเรื่องๆเลยค่ะ นะคะชีวิตของสาวดำนี่เกิดมาคุ้มค่ามากค่ะ ที่สำคัญที่บอกว่าเกิดมาคุ้มค่านี่ ก็เพราะว่าอยู่ตัวคนเดียว มาทั้งชีวิตแฟนคลับลองคิดดูนะคะว่า จะมีใครมีชีวิตที่ทรหด เหมือนสาวดำบ้างนะคะ แฟนคลับที่ติดตามสาวดำมาตั้งแต่เริ่มแรกที่เปิดช่อง YouTube ก็คงจะรู้ดีนะคะ ชีวิตสาวดำนั้น หนักเอาเบาสู้ทุกอย่างค่ะ เป็นดวงชีวิตโชคชะตาที่เกิดมาไม่มีเนื้อคู่นะคะ ไม่มีแต่ถ้าเล่าให้ท่านฟังท่านก็คงจะไม่เชื่อเพราะอะไรอะไรมันเป็นเรื่อง เหลือเชื่อ ที่สาวดำ พบปะเจอและประสบการณ์มาเนี่ยเรียกว่า มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆนะคะพูดไป คนได้ฟังคนได้ยินก็จะหาว่าสาวดำนี่ พูด ละเมอเพ้อเจ้ออะไรประมาณเนี้ยนะคะก็สาวดำก็ รู้ว่า คนเรามันก็มีทั้งคนรักมีทั้งคน ไม่รักมีทั้งคน คิดดีกับสาวดำก็มีทั้งคนคิดไม่ดีกับสาวดำซึ่งเราก็ไปห้ามใจเขาไม่ได้นะคะท่านผู้ชม แต่ตัวสาวดำ ไม่ได้ถือโทษโกรธใครไม่เคยโกรธใครไม่เคยไปว่าใครหรือไม่เคยไปนินทาใครนะคะ เอาเป็นนั้นว่าสาวดำนี่ดูแต่ตัวเจ้าของเองกับแต่ละวันเนี่ย ว่า เป็นแบบไหนเป็นอะไรยังไง ลืมตาขึ้นมาไม่มีใครหรอกค่ะที่จะ ไม่ทำผิดไม่มีใครหรอกค่ะที่ไม่ทำถูก มันมีทั้งผิดทั้งถูกแม้ความคิดนี่แหละค่ะสำคัญ ความคิดของเราเมื่อลืมตาขึ้นมาแล้วนี่ เราคิดดี ก็มีคิดไม่ดีก็มีซึ่งสติของเราเนี่ย มันคิดยังไง เราก็รู้เนี่ยสติเราเนี่ยความคิดของเราเนี่ยนะคะแต่เมื่อเรารู้ว่าโอ้เราคิดอย่างนี้ไม่ดีนะเราคิดอย่างนี้ ผิดนะเราก็ดึงสติเรากลับคืนมาไม่ให้คิด นะคะ คือเรารู้ปั๊บว่าเราคิดไม่ดีคือเราจะรู้เพราะว่าเราขยันฝึก นะคะขยันฝึกยกตัวอย่างเช่น สาวดำคิดว่า โอ้ยทำไม FC คนนี้ มาคอมเมนต์ ด่าว่าเราแบบนี้ ทั้งที่เราไม่ได้เป็นแบบนั้นดูสิมาคอมเมนต์ว่าเราด่าเราพูดจาหยาบคายหรือให้ร้ายป้ายสีเราซึ่งเรารู้ว่าเราไม่ได้ผิดเหมือนอย่างที่เขาคอมเมนต์มาด่ามาว่าเรา ใช่ค่ะสาวดำอ่านแล้ว สาวดำเฉยๆค่ะไม่เคยโกรธท่านเลยนะคะมีเยอะแยะมากมายค่ะ สาวดำพูดให้ท่านฟังด้วยความจริงใจไม่เคยเกลียดไม่เคยโกรธไม่เคยที่จะ นึกไม่พอใจท่าน แต่จะมีคอมเมนต์ อีกคอมเมนต์หนึ่งที่ว่าหนักมากก็จะมีอารมณ์จิตที่มันหลุดปั๊บรู้สึกโกรธพอรู้สึกโกรธปั๊บ ก็จะหายทันทีค่ะนี่เป็นเพราะว่าสาวดำนั้นน่ะได้ฝึก ได้ขยันฝึกและฝึกมาจนชินจนชาและฝึกมาจนเรียกว่าปลงได้นะคะไม่เคยโกรธค่ะก็มีแต่ขอให้เขามีความสุขเท่านั้นเองค่ะ ไม่เคย ไปด่ากลับหรือว่าไม่เคยโอ้ยไม่พอใจเป็น นาทีสองนาทีไม่ใช่ค่ะอันนั้นไม่ใช่สาวดำนะคะ สาวดำจะรักทุกคนค่ะ รักทุกคนแม้แต่คนนั้นจะด่าจะว่า จะขยะแขยงสาวดำก็ช่างไม่สาวดำไม่เคยโกรธเกลียดใครไม่เคยอาฆาตมาตร้ายใคร และก็ไม่เคยหวังที่จะเอาของใครนะคะ อันนี้สาวดำพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจหากว่าท่านใดเป็น FC ของสาวดำมาตั้งแต่เริ่มเปิดช่อง YouTube คงจะรู้นะคะว่าสาวดำ เป็นคนพูดตรงค่ะ แล้วเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ สาวดำก็ให้อภัยมาตลอดให้อภัยเสมอค่ะ เมื่อเราทำผิดกฎ โดนออกไปลูกก็ทักเข้ามาใหม่ลูกโดนลบ จะว่าจริงหรือไม่จริงลูกไม่ได้ทำอะไรผิดก็ช่างคุณแม่ก็ดึงเข้าตลอด คุณแม่เจอคุณแม่ก็ดึงเข้าไม่เคยว่าเจอแล้วไม่ดึงเข้า นอกจากว่าคนไหนคุณแม่ยังไม่เจอเท่านั้น ยังไม่เจอในโทรศัพท์คุณแม่เนี่ย ถ้าคุณแม่เจอปั๊บเพียงแต่ ดูปั๊บมาโดนลบออกมาคุณแม่ก็ดึงเข้าอีกดึงเข้าจ้ะ แต่คนที่คุณแม่ยังไม่ได้ดึงเข้าไม่ต้องไปเสียใจพอคุณแม่ก็ดึงเข้าคุณแม่ก็ อยู่กับลูกๆไปทุกคนล่ะค่ะอยู่กับ FC ของสาวดำทุกคนค่ะ ใจสะอาดบริสุทธิ์นะคะแต่ว่าบางครั้งมันก็ยังไม่เห็น ก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ก็เราก็รู้ๆกันเนาะค่ะขอให้มีความรักกันสามัคคีปรองดองกันนะลูก คุณแม่พูดได้ยืนยันได้นะลูกว่า นั่นคือเรื่องจริงของวันที่1 เมษายนเนี่ย นะคะ เมื่อคืนนี้ คุณแม่ฝัน สาวดำฝันท่านจำได้ไหมคะว่าสาวดำฝันนี่ คือ 90% นะคะ ฝันว่าพระหลายรูปมากเลยนะคะหลายรูปมาก ที่ไปลงอาบน้ำ ในคลองใหญ่ๆนะคะ ในคลองใหญ่ แล้วก็มีพวก ญาติโยมอะค่ะมีญาติโยมน่ะ นั่งอยู่กับ ฝั่งคลองนะคะ นั่งอยู่ฝั่งคลองกัน หลายคนค่ะคนเฒ่าคนแก่คนไม่เฒ่าไม่แก่ก็ช่าง ก็จะนั่งเต็มค่ะนั่งเต็มที่ คลองใหญ่ๆนั่นแหละคือนั่งอยู่ขอบนะคะขอบคลองใหญ่ยาวค่ะ แล้วทีนี้ก็มีแต่พระที่ท่านอายุประมาณ 60ขึ้นค่ะมี70 80ก็มีค่ะที่ว่าประมาณอายุ หลายรูปมากนะคะแล้วก็ลงไปสงน้ำอะค่ะลงไปสงน้ำในคลองใหญ่ ลงไปสงน้ำในคลองใหญ่ยาวค่ะแล้วก็พา พระก็สงน้ำหลายหลาย เยอะมากหลายรูปค่ะแต่สาวดำก็ไม่ได้นับหรอกว่ากี่รูปเพราะว่าเยอะมาก เสร็จแล้วหนึ่งในนั้นนะคะหนึ่งในนั้นก็จะมี พระน้องมีพระน้องกับพระหลานนะคะ มีพระน้องกับพระหลานที่ยืนอยู่ขอบสระ ยืนอยู่ขอบสระนะคะ แล้วก็มีพระอีก อีกสี่รูป คือรวมทั้งท่านแหละค่ะเป็นสี่รูปนะคะ ยืนอยู่ขอบสระซึ่งยังไม่ได้ลงไปสรงน้ำในสระ สระนั้นเป็นสระใหญ่สระยาวค่ะ สระใหญ่สระยาวมาก แล้วก็พระ ที่ท่าน มีอายุมากแล้วนะคะลงไปสรง ทีนี้ท่านก็บอกว่าพอดีสาวดำเนี่ยก็เลยเดินไปกับผู้หญิงอีกคนนึงแต่ว่าสาวดำก็นึกจำไม่ได้ว่าที่เดินไปเนี่ยสาวดำเดินไปกับใครนะคะ นึกไม่ออกเลยค่ะว่าเดินไปกับใครตื่นขึ้นมาแล้วนั่งนึกอยู่เอ๊ะ ใครน้อใครน้อสาวดำก็นึกอย่างนั้น แล้วเขาเดินในฝันน่ะเดินมากับสาวดำพอมาถึงขอบสระเขาก็หยุดแล้วเขาก็นั่งอยู่กับนั่นแหละนั่งอยู่กับกลุ่มคนที่นั่งอยู่ก่อนแล้วนะคะ พอเขานั่นแต่สาวดำก็เดินต่อมาเพื่อที่จะมาหาพระน้องกับพระหลานที่ท่านยืนอยู่ขอบสระ คือท่านเตรียมตัวที่จะลงไปสรงน้ำในสระใหญ่ยาวนั่นน่ะ แล้วสาวดำก็ เข้าไปหาท่าน เข้าไปแล้วก็นั่งยกมือไหว้แล้วก็ถามท่าน ท่าน พระอาจารย์คะท่านจะมาสรงน้ำที่คลองนี่เหรอคะ แบบสาวดำถามนะคะถามพระน้องกับพระหลาน แล้วพระน้องก็ หันมา แล้วก็ในลักษณะไม่ได้พูดอะไรค่ะหันมาแล้วก็หันมาบอกคล้ายๆกับว่าใช่ใช่ จะสรงน้ำในนี้แหละแต่ท่านไม่ได้พูดนะคือมองสีหน้าท่านน่ะคือ สาวดำ มองสีหน้าท่านแล้วเหมือนกับท่านบอกให้เรารู้ว่าจะมาสรงน้ำในคลองเนี่ย นะคะ เสร็จแล้วสาวดำก็พนมมืออยู่ก็เลย ไม่ได้คิดอะไรเนาะไม่ได้คิดอะไร พอเสร็จแล้ว เดี๋ยวนะพอนั่นแล้ว เนาะไปยังไงเนาะเนาะ จากนั้นมาสาวดำก็ จะไม่รู้ว่าท่านได้ลุกขึ้นหรือยังเนาะแล้วก็น่าจะตื่นอ๋อนึกออกแล้วคือพระน้องกับพระหลานน่ะท่านก็เดินมาจ้ะคือเดินเลยสาวดำไปนู่นน่ะไปที่หาญาติโยมที่นั่งอยู่เยอะๆนะคะ นั่งอยู่เต็มขอบสระ ไม่ใช่ขอบสระกับขอบคลองน้ำอะค่ะคลองน้ำใหญ่ๆนั่นแหละค่ะ ก็เดินไปสาวดำก็ไม่ได้เดินไปค่ะแล้วก็ไม่ได้ลุกไปก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละแต่ไม่ได้พนมมือแล้วเอามือลงแล้วพอท่านเดินไปแล้ว ก็เลยตื่น พอตื่นขึ้นมานั่งนึกปั๊บอ๋อฝันแบบนี้แบบนี้ ก็เลยมาเล่าให้แฟนคลับได้ฟังนะคะ เผื่อที่ท่านที่ตีเป็น ตัวเลขที่ท่านจะได้นำไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ แต่ถ้าถามตัวสาวดำว่าสาวดำจะตีว่ายังไงอะไรนะ สาวดำจะตีเป็น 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 จะตีเป็น1174ไหมอะนะคะ <laughs> สาวดำตีว่าน้ำก็เป็น1พระก็เป็น7นะสาวดำก็เป็น4อย่างเงี้ย เป็น471หรือเปล่าหรือว่าบางท่านก็ตีว่าพระเป็น8ก็จะเป็น184ไหมอะนะคะ สาวดำคิดอย่างนั้นนะคะ ก็ไม่รู้ว่าบางท่านอาจจะตีเป็นเนาะแต่สาวดำฝันเนี่ยท่านจำได้ไหมคะว่าจะเข้า คนที่ตีเป็นเหมือน อะไรเนาะเหมือนที่แฟนคลับ FC ของสาวดำตีที่พระอาจารย์ท่านฝันว่า มีเทพเทวา มายืน รอบขอบสระแล้วก็ในสระนั้นก็ คือเทพเทวาก็จะชี้บอกพระอาจารย์ให้ดูในน้ำในสระก็จะมีเด็ก2คน ที่เล่นน้ำอยู่ในสระนั่นค่ะแล้วมีแฟนคลับคอมเมนต์มาว่าตีเป็นเด็กก็1เนาะเป็นเด็ก2คนก็จะเป็น122นั่นนะคะ ก็มีแฟนคลับคอมเมนต์มาแต่สาวดำตีว่าเด็กก็1น้ำก็1ก็เลยตีเป็น1 1 1 1 2 1 2 2 1สาวดำตีอย่างนี้ เห็นไหมคะความตีเลขเนี่ยไม่เหมือนกันทีนี้แฟนคลับ FC ของสาวดำก็คอมเมนต์มาว่าพี่สาวดำ หนูตีเป็น22กับ11นะคะเห็นไหมล่ะก็ตีแม่นนะคะแต่นี้สาวดำก็เล่าให้ฟังว่าท่านจะได้เอาไปตีเป็น ตัวเลขอะเนาะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะ ขอทุกท่านโชคดีกับท่านผู้ชม ตอนนี้สาวดำมาตลาดโอเคจ้ะ